ฮัลโหล นี่ตื่นเต้น
อืม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ติว ฟิสิกส์ของแข็งของไหลกันนะครับ <coughs> อ๋อเดี๋ยวโอเค แล้วก็ ทำเหมือนเดิมก็คือเราจะเอาสารบัญมาแปะ ได้เห็นภาพรวม โอเค ก็หัวข้อแรก ก็คืออันนี้เลย เราไปอย่างรวดเร็ว คือตอนแรกอะ ไม่นะเพื่อรอบรอบที่แล้วที่ติวเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้า เรื่องท้ายๆมันส่วนใหญ่เรื่องท้ายๆมันจะยาก แต่ว่าตอนติวอะ ตอนแรกๆ ตอนเปิดแรกๆมันยังมีแรงอยู่ แต่พอไปถึงเรื่องท้ายๆมันหมดแรง ตอนแรกกะจะเรื่องนี้กะจะติวตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมา ก็คือหัวข้อที่สี่ แล้วก็สามสองหนึ่ง ที่บอกแก้ว แต่ว่า อาจจะไม่ work ก็เลย เปลี่ยนไปเป็น เป็น เรื่องง่ายๆก็เร็วๆไปเลยกัน จะได้ไม่ ไม่หมดแรงก่อนถึงเรื่องสุดท้าย ก็หัวข้อย่อยนี้มันจะมีสองอันย่อย มีสภาพยืดหยุ่น อีกแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่ามีข้อสอบ choice เพราะฉะนั้น มันอาจจะมีข้อสอบ เอ่อ ทฤษฎี อันนี้คือ เขียนไงคือไม่อยากซูม ซูมเข้าซูมออกเยอะเดี๋ยวมึน ไม่รู้รอบที่แล้วมึนเปล่า คือเวลาเขียนเองอ่ะมันจะ ซูมเข้าซูมออกคือรู้ไง แต่พอเป็นคนดูอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวซูมอีกแล้ว เดี๋ยวซูมเข้าเดี๋ยวซูมออก มันก็เดี๋ยวจะเขียนตัวใหญ่ๆ แล้วก็ค้างไว้อย่างนี้นะ ก็คือเปลี่ยนรูป เมื่อ มีแรง แล้วก็ คืนรูป เมื่อหยุดแรง แล้วก็ อืม ไปอย่างรวดเร็ว ก็อันนี้เรา อู้ มีสภาพพลาสติก โทษเมื่อกี้คือ plasticity ก็คือเปลี่ยนรูปถาวร เมื่อมีแรง หมายถึงมีแรงมากระทำมันนะ มาทำ คิดแล้วจบ หัวข้อย่อยหนึ่งแหละ เห็นไหมรวดเร็ว ไปต่อ หัวข้อที่สอง ก็จะมีความเค้นกับความเครียด อ่าความเค้นกัน ความเค้น คือ แรง ต่อ พื้นที่ แบ่งเป็น ดึงกับอัด เผื่อเขาถามเฉยๆเพราะว่าคำนวณเราไม่ได้ดู เรื่องดึงกัน เออนั่นไงกูว่าแล้ว โอเค ดึงอัด สูตรสีอะไรดีอะ สีเขียว สูตรเราก็คือ ไอ้ตัวนี้เรียกว่าอะไรวะ แป๊บนะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
มันอยู่หน้าแรกของหนังสือแต่หนังสืออยู่ไหนไม่รู้
เออ ขนาดทำโจทย์ยังไม่ใช้หนังสือเลย
โจทย์ก็คือลอกลอกจากคู่มือไปเลย
เออ ต่อต่อ
ตัวนี้เรียกว่า ซิกมา สูตรจะมีลูกศรแล้วกัน โอ้ซูมขอโทษครับไม่เป็นไรดีแหละ ซูมอู้ อู้ ฟังร่วงโทษครับ โอเคอันนี้ คือ ความเค้น หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร นี่คือแรง ที่ทำ หน่วยเป็นนิวตันอันนี้คือพื้นที่ หน่วยเป็นตารางเมตร อืม หมดแล้วความเค้น ต่อไป ความเครียด มันสิ่งที่เด็กไทยมีตอนนี้ ความเครียดคือ อ่า เอาเดี๋ยวให้มันสั้นๆ ความยาว ที่เปลี่ยน ต่อ ความยาว เดิม อู้ สุดยอดไป ทีนี้ก็มีดึงกับอัดเหมือนกัน คือเขาถามเป็นทฤษฎี สูตร รอบนี้เขียนดี ประทับใจ สูตรแล้วก็จะเป็นอันนี้เท่ากับ เดลต้า L ส่วน L ศูนย์ ตัวนี้เรียกว่า เอ่อ epsilon ป่ะ ตัวหนึ่ง เนี่ย อ่า epsilon โอเค จริงๆมันมันเหมือนซิกมามันต้องเขียน โค้งๆนี่ก็คือความเครียด มีหน่วยเป็น ความเครียดมีหน่วยปะ น่าสนใจ ความเครียดมีหน่วยปะ เหมือนจะไม่มี เพราะว่า หน่วยความยาวมันตัดกัน อืม แป๊บนึง โอ้โห เน็ตกาก โอเคได้นะ อ๋อกากอยู่ดี เขียนก่อนแล้วกัน ก็อันนี้คือ ความยาวที่เปลี่ยนไป ความจริงคือมัน หน่วยให้เหมือนกันแค่บนล่างแต่ใช้เป็นเมตรก็ได้ อ่าก็ความยาวเดิม ความจริงหน่วยสองอันนี้มัน แค่ให้เหมือนกันก็พอ ความเครียด เออความเครียดไม่มีหน่วย ใส่ question mark ไว้ โอเคเราจบ ข้อย่อที่สอง มลรัฐ ของยังหัวข้อย่อที่สาม ต่อเลย นี่ดีกว่า โอเคเรามี มลรัฐของยัง ฮัลโหล โอเคได้ยินแล้ว เออบางทีมันมีแบบ เสียงหายไปช่วงหนึ่งอะ ก็ไม่เป็นไรก็คือนี่กูเปิด อีกแท็บหนึ่งเพื่อฟังเสียงตัวเองกลับมาแต่ว่ามันค่อนข้างดีเลย์นะมันจะ มึนหัวหน่อย แต่ถ้าแต่ถ้าหายเดี๋ยวก็พูดใหม่ ให้มนุษย์ของยังยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ นั่นเลยตั้งให้เกียรติ และเนี่ยมันคือความเค้น ต่อความเครียด อืม สุดยอด เอ๊ะ ถ้าเราซูมอีก เอ๊ะแป๊บนึง ถ้ายังไงกูซูมแค่นี้อยู่แล้วกูจะทำให้มันเหลือขอบทำไมวะ จะได้แบบดูเต็มตา เออ แจ่มกว่าเยอะ แจ่มไหมสุดยอด เดี๋ยวนะแล้วถ้าเราซูมเต็ม ก็ยังไม่เต็มจอ อืม ก็ดีพอแล้วล่ะโอเคไปต่อ อ่า อ่าเป็น สูตรสูตรสูตร y เท่ากับความเค้นต่อความเครียดก็คือ ซิกมาส่วนเอปซิลอน หรือถ้าให้หนังสือเขาชอบใช้รูปนี้ นั่นคือว่ามัน มันมองง่ายแต่พอเวลาเราต้อง ย้ายข้างคูณเลขอ่ะมันมองยาก ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบบนี้ให้แป๊บนึง เป็นอันนี้ ศูนย์แล้วก็เอา L ศูนย์ไว้ข้างบนแล้วก็เดลต้า L อ๋อ อ้าวแล้ว เหลือของยังหน่วยอะไร คิดว่าไม่มีนะมันเป็นค่าคงที่ ก็โอเค แล้วเราก็จบมลรัฐของยังแล้วก็ ข้อย่อยสุดท้าย เดี๋ยวมา คือ หาเนื้อหาตรงนี้ไม่เจอทั้งสไลด์ครูทั้ง ในหนังสือ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่อง ไอ้กราฟนี้ อืม
เขาสอนด้วยเหรอ อันเนี้ยจำไม่ได้เลย
แต่ไม่ไม่ไม่ได้ฟังเลย เอ้ยอัดอยู่ ก็ฟังอยู่แต่ว่า จับใจความได้ส่วนบางส่วน อ่ะไม่เป็นไรสวัสดีครับ ท่านนี้เข้ามาใหม่นะฮะ สวัสดีท่านสมาชิกอ่ะต่อต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช็คชื่อยัง
อ่าเช็คไปแล้วต้นคาบครับไม่เข้าไม่เช็คเช็คขาดหักคะแนนเข้าเรียน หักแปดสิบคะแนน ไม่เข้าคาบเดียว อ่ะต่อเลยมา อันนี้แหละคือกูไม่รู้มัน มันจะไปอยู่ตรงไหนก็เลยมายัดไว้ตรงประยุกต์แล้วกัน โอเคทีนี้ ยังเห็นอยู่เนาะโอเค ทีนี้เรามีจุด จุดสามจุดโอ้โหอร่อย หยุดก่อนถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ มันจะความยาวเนี่ย แปรผันตรงกับแรง ก็คือถ้าเรายืดยืดแบบหนังยางอะ ยิ่งเราออกแรงมากความยาวก็จะยาวมาก ที่ยังแปรผันตรงกันอยู่ แล้วตรงนี้ อืมไม่สวยไปเลย เช็คก่อนเพื่อความ เที่ยงตรง อืมโอเค อันนี้นี่และคืนรูป ได้ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้จะคืนรูปได้อย่างเดียวแต่ว่า แรงกับระยะที่ยืดออกไปเนี่ยเหมือน มันดึงอะไรดีอะ ตุ่มพลาสติกอะมันจะมี พอดึงไว้ทั้งวันมันจะเริ่มมันจะเริ่มขาวใช่ไหมแล้วมันก็จะปล่อยแล้วมันก็จะ คือเออมันอันมันคนละจุดโอ้แป๊บนึงนะ ทุกอย่างเลยเดียว ก็ยางยางหนังสติ๊กเหมือนเดิมนั่นแหละเวลาที่ยืดจนสุดอะ คือดึงออกแรงมากๆแล้วมันไม่ยืดแล้วแต่พอปล่อยมันก็ยังกลับมาเป็น เป็นวงเล็กๆของเดิมได้ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ สวย ชุบ ภาพยังออกอยู่ไหมโอเค อ่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะ
ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช่ไม่คืนรูป
เสียงอะไรอะ ได้ยินปะ
เรื่องอะไร
หายไปแล้ว
เรื่องช็อตเหรอ
ไม่รู้
เรื่องเก้าอี้เปล่า
อืม ไม่มีใครจะไปกระนั่งเก้าอี้ดังเหมือนมึง
บุลลี่อ่ะ
เขม เขม ไอ้ตรงที่คืนรูปได้อะมันมันตั้งแต่แบบตั้งแต่ศูนย์ไปถึงขอเลยปะ
ว่า ได้เออคิดเงินก็ได้ เออจริงขอบคุณมาก งั้นอันนี้ออก อืมขอบคุณครับ นี่แหละสมบูรณ์แล้วพอ พอเลยไปตรงนี้ก็คือ ขาด นะพัง โอเคนี่เราก็จบหัวข้อย่อยแรกไม่ไม่ไม่ใช่หัวข้อย่อย เจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะ เนี่ย ก็คือสี่หัวข้อนี้แล้ว จบแล้ว กำลังคิดว่าจะ จะหยุดคลิปก่อนแต่ว่า จาก รอบก่อนๆก็คือ ก็คือถึงถึงดูใน Drive ได้ก็ต้องมันแชร์ให้ดูง่ายๆไม่ได้ มันต้องต้องเซฟแล้วก็ไปอัปโหลดใส่ Drive ที่เป็นเมลส่วนตัว ให้มันแชร์ได้ ฉะนั้น ถ้าจะอัดยาว เออเอาดีวะ อัดเป็น ท่อนๆก็ได้ หยุดก่อน